ถ้ามันไม่เข้าข้อไม่เข้าระบบเนี่ยเขามีสิทธิ์รีได้นะครับมีสิทธิ์ return กลับมาได้นะ ถ้ามันไม่เข้าข้อเข้าระบบเขานะ เขาบอกว่า ก็ไม่แน่ถ้าบางคนอาจจะเข้าข้อก็ได้นะ <laughs> ใช่ไหมแต่บางคนเขาอาจจะไม่เข้าข้อก็ได้นะมันก็มีหลายรูปแบบต้องมันก็แล้วแต่แหละนะ FC นะ ก็ต้องว่ากันไปงานนี้นะครับบันเทิงแน่นอน เขาบอกว่าบันเทิง เห็นแกไม่ได้มี ไม่มีความวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นนี่นะ แอดดูจากภาษากายแกนะ แกชิวๆพูดเรื่องนี้นะแกชิวๆมากเฉยๆพูดง่ายๆอ่ะ ไม่ได้มีอะไรแกว่างั้นธรรมดาว่า นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราก็ต้องให้กำลังใจกันไปนะไม่ได้มีปัญหาเราก็ไม่ได้มีปัญหาเลยเราก็ให้กำลังใจกัน นะครับอยู่ฝั่งเดียวกันก็ให้กำลังใจกันอยู่แหละ ไม่ได้มีประเด็นอะไร ก็วันนี้นะครับ FC ก็ ป้านะครับ หรือคุณนายแปลงผักนะก็มาที่นี่เนาะมาที่ สี่กอนะครับน่าจะมาส่งแอดมินนะครับ ก็แวะซื้อนะครับน่าจะแวะซื้อขนมนะครับมาฝากเด็กๆนะครับนะ แวะซื้อขนมมาฝากเด็กๆมาแจกเด็กๆนั่นแหละ ในบ้านนั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะครับก็ แกก็ ซื้อข้าวของมาฝากกันนะครับ ก็โอเคนะครับแต่ไม่ได้ไปถ่ายเขาหรอกนะไม่ได้เข้าไปถ่ายเพราะว่าเขาอยู่ตรงหน้าบ้านย่าอาชินะครับน่าจะอยู่แถวนั้น เราก็เฉยๆนะครับ นี่แหละนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ทาง ไหนล่ะ รู้สึกว่า <coughs> ช่องนะครับ FC นะครับช่องแอดหนิงเนี่ยน่าจะถูกปิดกั้นสร้างรายได้หรือเปล่านะครับ FC นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นะ แต่ถามว่าปิดเมื่อกี้แอดก็ดูอยู่นะครับมันก็เห็นอยู่นะ ก็เห็นอยู่ แต่น่าจะ กั้นหรือเปล่านะครับปิดสร้างรายได้หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็ต้องทำเรื่อง ร้องไปนะครับทำเรื่องอุทธรณ์ไป ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับน่าจะนานอยู่ น่าจะนานอยู่นะครับ ก็ดูกันไปนะครับ ก็เห็นทางบล็อกเขาก็พูดอยู่นะครับ ลบคลิปทั้งหมดใช่ครับผมต้องลบนะครับลบคลิปไปทั้งหมด ก็เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้แต่ว่าช่องมันยังอยู่ไง นะแต่ว่าอุทธรณ์ไปก่อน อุทธรณ์ไปก่อนว่า จะได้มาตอนไหนเขาบอกว่า3 เดือนหรือเปล่า 90 วันนะครับโอ้โหนะ ก็ถือว่านานอยู่นะ มันก็เหมือนกับของนางมารนะครับเหมือนของนางมาร ว่า ของเขาก็ ช่องของเขาก็ปิดถูกปิด สร้างรายได้นะครับนะ เขาก็เอาช่องสำรองมาพูดมาไลฟ์มา ทักทายกัน แต่เดี๋ยวนี้เขาเปิดแล้วนี่ ก็ไม่รู้ว่ามัน ใช้เวลากี่วันหรือเปล่านะครับอันนี้เราไม่รู้ว่า เขาอุทธรณ์ไปแล้วมันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะมันก็แล้วแต่เคสไปไม่แน่ใจนะ ก็ต้องมาระมัดระวังนะครับเวลา ลงคลิปลงอะไรนะครับ อย่าไปพาดพิงเขาเยอะ <laughs> คนหวังดีหรือว่ามันผิดกฎชุมชนเขานะครับมันก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระแวดระวังยิ่งช่องใหญ่ๆเนี่ยนะ เสียวสลังวาบวาบเลยนะ เจ๊อ้วนนะครับสวัสดีครับผม สบายดีเนาะ นึกว่าไม่สบายนะครับ คุณสำราญนะครับสวัสดีครับผม เป็นห่วงนะที่กับ จ่าเอ็มเหรอ <laughs> เห็นเขาทางนั้นเขาก็อุทธรณ์กันอยู่นี่นะครับทางบอสเขาก็อุทธรณ์อยู่นะครับเขาก็พยายามแหละนะครับมันก็ แต่ว่าเขาก็ใช้ช่องเล็กไปอยู่นะตอนนี้นะครับใช้ช่องเล็ก ลงคลิปลงอะไรอยู่ ตอนนี้เนาะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ อยู่โรงพยาบาลเฝ้าพ่อเหรออ้าว พ่อเป็นอะไรอีกแล้วนะเนาะ ใช่ หายไปนานนะครับ หายไปยาวเลยนะครับ น่าจะงานใกล้ใกล้ไองานช้างของสุรินทร์แล้วนะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คุณ นัทนะครับ สวัสดีครับผมนะครับก็นี่แหละเราก็จะมาคุยกันนะครับเรื่องต่างๆเนาะ ตอนนี้ ทางปอบเหลืองก็ พยายามนะครับพยายามไปสอดส่องอีกแล้วนะครับ <laughs> นะ สอดส่องอีกแล้ว มันบอกว่า ช่างใหญ่ยังอยู่ที่จำปาดงนะครับยังอยู่ที่นู่นนะ แต่คุณนายแปลงผักมาที่นี่นะโอ้มันรู้ละเอียดเหมือนกันนะ ทุกความเคลื่อนไหวนะครับรู้ละเอียดทุกความเคลื่อนไหว รู้จริงๆนะรู้รายละเอียดทุกความเคลื่อนไหวจริงๆนะเรื่องนี้นะก็งงๆนะแสดงว่าเขาไม่ให้ความสนใจนะครับ แก่นายช่างใหญ่เราเยอะมาก นะ ให้ความสนใจนายช่างใหญ่เราเยอะมากนะ ก็ไม่คิดว่าจะให้ความสนใจขนาดนั้นนะครับไม่แน่ใจนะ ก็ยังไงก็ขอให้ ก็พ่อเป็นอะไรนะ คุณพ่อเขาเป็นอะไรนะ ก็ยังไงก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับผม นี่แหละนะครับ FC นะครับบรรยากาศวันนี้ก็เย็นๆนะกลางคืนหนาวมาก FC โอ้โห เป็นไปได้นะกลางวันนี่มันร้อนอยู่นะแต่กลางคืนยังหนาวนะครับ อากาศไม่ดีนะอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับอันตรายนะครับทำให้ นะครับ ทำให้ เราไม่สบายนะครับทำให้เราไม่สบายแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ วันนี้แอดก็ไปถามอันนี้มาแล้วนะ FC นะ วันนี้เจอสาวปานนะครับไปถามมาแล้วว่าสรุปแล้ว ได้ตังค์หรือเปล่า <laughs> ได้ตังค์หรือเปล่าปอบเหลืองนะครับที่เขาบอกอย่าให้อย่าให้ที่เขาพูดกับมันโอ้โห นะวิวาทะกันหลายวันอะไรอย่างนี้นะ ทำปรากฏว่า ไม่ได้นะครับ เขาบอกไม่ได้นี่เขาว่าอย่างนั้นอ๋อ อ๋อแสดงว่ามันแค่เป็นไอ้นี่เฉยๆนะครับเป็นคอนเทนต์ เหรอ โอ้ นะ ที่พูดกันมาเนี่ยนะแค่เป็นคอนเทนต์นะ FC มันจริงๆนะเขายังไม่ได้เขาบอกว่าไม่เห็นมีอะสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาให้มาแค่ทักทายเฉยๆเขาบอกว่าเขามาในไลฟ์สดแล้วก็ทักทายเขาสู้ๆนะ เอ้ย มาให้กำลังใจเราเหรออย่างนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังงงๆนะ สวัสดีครับผมนะครับ มีประเด็นอะไรนะครับ ก็วันนี้แอดไปถามมาแล้วนะครับถามสาวปานว่า แกได้ตังค์ไหมนะครับ ที่เห็นว่าจะให้อะไรอย่างเงี้ยจะช่วยเหลือกันอะไรอย่างงี้นะ ปรากฏว่า เขาบอกว่าไม่มีนี่ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยเขาว่างั้น โอ้เราก็เลย รู้นะครับแค่มันเป็นประเด็นเฉยๆสร้างประเด็นเฉยๆนะไม่ได้เป็นความจริงอะไรหรอก คือถ้าจะให้หรืออะไรกันก็หลังบ้านก็ได้นะครับนะ หลังบ้านที่เขาไอ้เนี่ยหลังบ้าน ที่เขามีเฟซมีอะไรเนี่ยเขาเข้าไป ไปเม้นใน inbox ได้นะครับในช่องเขานะครับ ก็ได้นะถ้าคนเขาจะต้องการเปิด แบบนั้นนะครับจะช่วยเหลือกันนะมันก็ได้ไม่ต้องผ่านใคร บอกตรงนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปผ่านใครคนใดคนหนึ่งนะครับให้มันเป็นประเด็นเปล่าๆนะ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละ จะทำความดีก็ไม่ต้องไปถามใคร นะหลายประเด็นนะครับก็มีเรื่อง ทางบอสด้วยนะครับแล้วก็ท่านทนายนะครับวันนี้เขาได้คุยกันแล้วนะครับว่า เขาคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องการ สู้ในการร้องเรียนนะ เขาบอกว่าชิวๆมาก สบายๆเขาว่างั้นเขาก็อยากจะให้มันเร็วขึ้นนะเขารออยู่นะเขาพูดอย่างนี้นะเขารออยู่ เขารออยู่ใจเย็นๆเขาว่างั้น เดี๋ยวเสร็จ น่าเขาจะมาธุระมั้งนะที่เขามากรุงเทพนะน่าจะมา ธุระหรือเปล่านะเขาแวะเข้ามาก็เลยเจอกับบอสนะครับนะ ก็ถือว่า เขาก็จับมือกันแหละนะครับว่าเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาหรอกนะใจเย็นๆ คอนเทนต์มากกว่าใช่ไหม ก็นั่นแหละนะครับเราก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นมาแบบนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับ นะแล้วปอบเหลืองก็ไปตำหนิติติงช่างใหญ่อีกแล้ว นะ เรื่องการสร้างบ้านสร้างอะไรเนี่ยก็ยังงงว่า เฮ้ยแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ยเขาจะสร้าง เสร็จหรือไม่เสร็จหรือยังไงนะครับก็มันก็เรื่องของเขาไหมล่ะ เขาสร้างวงกบหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยนะเขาสร้างไม่เสร็จเขาก็หยุดแค่นั้น เขาจะไปทำที่อื่นต่อก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยมันเป็นที่ตรงนั้นของเขาไอ้นี่ก็ตำหนิติติงเข้าไปอีกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจว่า เขาไปเกี่ยวอะไรกับเขาเหรอ มันต้องทำตามใจมันเหรอถามแค่นี้นะครับมันเป็นลูกเจ้านายเหรอหรือยังไง เป็นเจ้าชีวิตเขาไหม จะต้องทำตามไม่พอใจ มึงไม่ต้องไปดูเขาก็ได้นี่ใช่ไหมล่ะ ถ้าทำไม่ถูกก็ไม่ต้องไปดูเขา เขาจะทำยังไงมันก็เรื่องของเขาใช่ไหมมันเป็นที่ของเขาแล้วก็เป็นสถานที่ที่เขาทำเขาอยู่มันไม่เกี่ยวกับใคร